มาดูข้อนี้กันนะครับ เขาบอกว่าร้านค้าลดราคาสินค้าจาก หนึ่งพัน บาท สอง แบบนะครับ แบบที่หนึ่ง ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบที่สองลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่ลดแล้ว แบบไหนขายถูกกว่ากันนะครับ เราก็มาดูว่าแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองเนี่ยขายเท่าไหร่นะครับอ่ะมาดูแบบที่หนึ่งก่อนเขาบอกว่าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็มาดูว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน คือเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบส่วนร้อยนะครับของ หนึ่งพัน ก็คือคูณ หนึ่งพัน นะครับ อ่ะอันนี้ตัดได้ครับนี่ครับชึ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 บศูนย์ตัดศูนย์ได้ครับจากนั้นเราก็ยี่สิบคูณสิบ ยี่สิบคูณสิบก็จะได้สองร้อยนะครับผม แสดงว่าลดราคาสองร้อยบาท ลดสองร้อยบาทนี่ครับ ราคา หนึ่งพัน บาทลดสองร้อยบาทแสดงว่าขายแปดร้อยนั่นเองนะครับ หนึ่งพัน ลบด้วยสองร้อยเหลือแปดร้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ขายแปดร้อยบาทอ่ะเขียนไว้ก่อน แบบที่สองก็คือ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่ลดแล้วนะครับเราก็มาดูว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน นะครับคือเท่าไหร่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบส่วนร้อย ของ หนึ่งพัน ก็คือคูณ หนึ่งพัน อันนี้มันตัดได้ครับนี่ครับชึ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 บก็จะได้เป็น สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อยนะครับผมแสดงว่าครั้งแรกเนี่ย ลดหนึ่งร้อยบาท ลดหนึ่งร้อยบาทราคา หนึ่งพัน ลดหนึ่งร้อย แสดงว่าเหลือเก้าร้อยบาทนั่นเองนะครับผมอ่ะเหลือเก้าร้อยนะครับ ทีนี้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่ลดแล้ว เมื่อกี้ลดแล้วเหลือเก้าร้อยบาททีนี้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มาดูว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเก้าร้อยคือเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบส่วนร้อยของเก้าร้อยก็คือคูณเก้าร้อย อันนี้มันตัดกันได้ครับชึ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 บ ก็จะได้เป็น สิบคูณเก้าได้เก้าสิบนั่นเองนะครับ แสดงว่าอันเนี้ย ลดเก้าสิบบาทนะครับ ราคาเก้าร้อยลดเก้าสิบก็จะเหลือ แปดร้อยสิบบาทนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าแบบที่สองเนี่ยขายแปดร้อยสิบบาท ดูนะครับแบบแรกขายแปดร้อยแบบที่สองขายแปดร้อยสิบแสดงว่าแบบแรกขายถูกกว่านั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อกอไก่นะครับแบบที่หนึ่งนะครับนี่ครับชึบชึบนะครับเรียบร้อยครับข้อนี้ครับ โอเคนะครับ